ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดอน แฟมิลี่ให้หน่อยนะคะ ชมคลิปตอนนี้อยู่ตลาดสามแยกพรเจริญจะกลับบ้านสร้างคำพูนผลค่ะ เริ่มต้นที่ไฟแดงสามแยกพรเจริญ
เออสินะเขาตัดเนาะ ทำตัดเล็กมันแจ๋วเลยเนาะ
มันค่อย มันค่อยบ่อันปิวใส่ติพอ
อ่า อันนี้บ่อยู่
อันอันเท่าใดพอ
เจ็ดสิบบาท
อันละเจ็ดสิบบาทบ่
อืม แต่ของดำแม่ใช่ ยำดำโพดดำโพดก็พอสิเอา
ปิดมิดชิดคือกันละติ คือบ่คือบ่อันสีขาว คือบ่สีขาวคือกันหันมาบ่ บ่มีฝุ่นเข้าได้คือกันละติ
ติดเลยป่ะ
ฮะ
ติดเลยเนาะ
ปิดเลยบ่ อันแบบสีขาวบ่มีติพ่อ
หืม
แบบสีขาวบ่มีติ
อันใด
อันอันสีดำนี่
บ่
รูปทรงแบบสีขาวหั่นนะใส่แม่
น่าจะอันใดเรียกเอารถไป
แม่แม่เบิ่งก่อน
ไปกันเด้อเรียบร้อยแล้ว
อืมไปเลย
งั้นเดี๋ยวเอารถไปบอกเอาเอาเก่าพอเขาเสียวนี่นะแต่เอาสี
อันนี้ดีกว่าว่ะ
ฮะ
อันนี้ดีกว่า
สวยกว่าบ่
อืม สวยกว่า
เป็นเจ็บบ่
บ่บ่เจ็บ มืดอยู่
บ่
ส่ำกันความมืดนะ แต่ว่าความสวยน่ะ ตัวนี้มันน้อยอะนะ ตัวของพ่อมันใหญ่
อืมเอานี่ละแม่
เนาะ
เออ
<laughs> ใส่ซ้อน ใส่ซ้อนมันก็บ่เห็นแล้วดอก
เออเป็น
แต่ก็เห็น เห็น เห็นอยู่พ่อ
ว่า
เออ <laughs> ก้มเบิ่งเอาล่ะ อันคำบ่ใส่เลยน่ะก้มจั่งใดก็บ่เห็น
เอาดมมาซื้อหยังวะ
เด้ โอ้ ดี ดีอยู่
ขอตอนข้อไปซื้อไปอันอันจำบ่ได้ว่าจักนิ้ว
ลืมติ
เออ ซื้อผิดไปเด้ซื้อผิดอันนึงร้อยกว่าบาทเนาะ ขอตอน พอไอ้ไงสิ บ่ร้อยก็เจ็ดสิบพุ่นแล้ว
บ่ธรรมดาเดะติ
เออ ไหว
เดี๋ยวค่อยแล่นออกมาใหม่ มันใส่ทีหลังก็ได้ดอกเนาะ
เออมันโอ้ยเฮ็ดมุงแล้วอิหยังแล้วค่อยใส่ก็ปูไว้แล้วค่อยใส่ก็ได้
บ่ได้ยากในฝนบ่ได้ตกตอนนี้ตัวติ
เออมันอยู่นอกเนาะใส่ภายนอก
อืม
ท่อระบายน้ำ เราใส่ท่อนั้นลงมาแล้วก็แล้ว ครับใส่นี่สูบใส่
ของแม่บักกบที่เลากว้างเลาคิดเฮ็ดหม้องใดออกไปเลาก็เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะเนาะ ที่เลาหลายเนาะ
อืม
เลาสิปลูกครัวเรือนครัวใหม่เลาอะ
เราเต็มพิกัดแล้วเราเฮ็ดลงไว้
อือ อันนั้นมันดังฟืนบ่ถนัดเลาว่ะ ต่อออกไปเป็นครัวอันเปิดอยู่แต่ว่ามันหั้น มันบ่คักเลาว่านะ เวลาอั่นคนมาเอิ้นมันบ่ได้ยิน
<laughs>
มันไกลโพด เลยสิมาเฮ็ดทางนี้บัดนี้ เอิ้นจนคอสิแตกก็บ่ได้ยิน
ไหนเห็นเนาะ
เออ บัดนี้เจ้าของมันล็อกล็อกประตูรั้วไว้บัดนี้ เวลาเขาเอากับข้าวมาส่งเลาหั้นนะเลาว่านะ
อืม
เขียดเขียดก็บ่ได้ยิน เอื้อยน้องเขาเจ้ารักกันดีเนาะ ได้แนวกินก็เอามาส่งกัน
เฉียดเฉียดบ่ได้ยินสิว่า
<laughs> เวลาเขาได้หยังมาเขาเอามาส่งก็บ่ได้ยินล่ะ เขาก็เอิ้น เขาก็ทั้งเอิ้นทั้งฮ้ายแหล้ว เขา
อืม
<laughs> คือแกงคักแท้ แกงบักคักเลยว่ะ คำว่าเรายังสิใช้กำลังอยู่คือเก่านี่หญ้าหลายหลายจั่งซี้แหมสิชวนพ่อเฮ็ดปุ๋ยอยู่ดอก เฮ็ดปุ๋ยหมักวักหมักไว้ เฮ็ดหลายหลายบ่อ เอิ้นเขามาเอาเทื่อหนึ่งให้ได้เป็นสิบตันยี่สิบตันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เต็มรถเขาเนาะ
อืม
เอ้า ดินจันก่ำรถถูกถูกหนึ่งเนาะแม่นบ่พ่อ เอาสั่งดินจันก่ำไปซื้อขี้งัวเขาไปบัดนี้ มาหาตัดหญ้าไปบัดนี้ ใช้เครื่องบดเอาแม่นบ่พ่อ
อืม
บดปนกัน อันน้ำมัน กากน้ำตาลกับอันอิหยังเกาะที่ย่อยสลายน่ะแหมพ่อ
จุลินทรีย์น่ะ
เออ ก็ซื้อเอาเนาะ
อืม
ไปหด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  ไปหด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 ไป บ่อมันเราก็ก่อเอาเนาะพ่อเนาะ
อืม
ตู้นั้นเลาเฮ็ดเลาก็ยังได้เงินดีเดะล่ะ ขายเดือนละเทื่อก็ได้เป็นแสนอยู่
เทื่อติ
ฮะ
อ่าขายเดือนละเทื่อติ
ขายเดือนละเทื่อ ขายเดือนละเทื่อแต่ว่าเลาหกบ่อแหมพ่อ
อืม
ก็บ่สูงปานใดเดะ ส่ำกำแพงนี่ล่ะ บ่อเลาแต่ละบ่อน่ะ
อืม
กว้างสองเมตร สองเมตรมณฑลหั้นนะแต่ว่าความสูงน่ะหั้นส่ำกำแพงนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าหกบ่อ ดินมันถูกนี่แหล้ว หน้าดินน่ะ ซื้อหน้าดินเขาหั้นนะ
อืม
เลาก็เฮ็ดเป็นโรง มุงโรงคือโรงศาลานี่ มาไว้ถ้าขวดผสมผสมผสมกันแล้วก็ตักใส่บ่อตักใส่บ่อหั้นน่ะพ่อ
อืม
กันน้ำรด เช้าแลงเช้าแลงพู้นแหล้ว แนวมันนั่น รดได้มันก็บ่อั่งเดะเนาะ เพราะว่ามันซึมลงใต้ดินเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าหั้นบ่ได้ปิดฝาเท่านั้นล่ะ มันปิดฝาบ่ได้ <laughs> มันสิระเบิด <laughs> ถามว่ามันก็หนักบ่ มันก็หนักแหล้ว สำหรับของพวกนี้มันต้องใช้คนมีกำลังอยู่แล้ว ผสมดิน พรวนดิน ผสมปูนพู้นแหล้วเนาะ
อืม แม่นๆเสียงอาจารย์นั่นน่ะมันสิไปกรีดยาง
หยอดน้ำกรดบ่ทันได้แล้ว
อ๋อ
เออ
ไปประตูไว้
อ้อ พี่มุกพู้นล่ะ
ที่บ้าน เนี่ย
เออ
ลืมปิดว่ะ
เอ้อ ขนของลงบ่ค่อยรอบคอบว่าคราวเดียวนั่นล่ะ ไว
ไปนำบ่เนี่ย
ฮะ
ไปนำบ่
ไปก็ไป จอดทีเดียว ของบ่หนัก อ๋อ ใส่แว่นผิด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามดอน แฟมิลี่ให้หน่อยนะคะ รอชมคลิปตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ